สวัสดีครับพบกับช่องหนูบอยมื้อนี้กินมะขามครับมาปรุงแจ่วเพิ่มกันเลยอันนี้รสดีครับ น้ำตาล โอ้ลมเย็นวีวีอยู่ครับพริกครับมักเผ็ดหน่อยใส่หน่อยเผ็ดหลายใส่หลายครับแล้วก็เกลือจักนิดนึงนะคะ การกินบักส้มที่ถูกวิธีนะครับสำหรับบอยเนาะบอยก็บอยจะกินข้าวมาก่อนเพราะว่า กินข้าวมันจะช่วยเรื่องที่เราบ่แสบท้องได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราบ่กินข้าวมันอาจสิแสบท้องได้นะครับมาครับ จิ้มกันเลย อืม แซ่บครับ ลมแรงครับลมแรง มะขามเพิ่งเก็บมาแต่ต้นกรอบกรอบ ส้มแซ่บ หน่วยกำลังพอดีกินครับ คุยเข้าไป คลิปต่อๆไปอยากให้บอยกินหยังอะเม้นมาใต้คอมเมนต์ได้เด้อครับ แซ่บ โอ้ ส้มแซ่บดีดีครับ ปรุงแจ่วก็บ่มีหยังหลายครับ มีเกลือ มีน้ำตาล มีรสดี แล้วก็มีพริกเนาะ ความเผ็ดนี่มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย บอยปรุงกลางๆครับ เผ็ดกลางๆ อืม เอาละครับ คลิปก็ยาวแล้ว ไว้พบกันคลิปใหม่คลิปหน้าเด้อ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยการกดตะไคร้เอ้ย กดไลค์เด้อ ขอบคุณและสวัสดีครับ